เฮ้ยแก้วน้ำพี่ไปไหน เฮ้ยแก้วน้ำไปวางไว้ไหนวะ
หนึ่งตี้ ซ้ายหลังซ้าย
ใส่ว่าหนึ่งตีดีเปล่าโดนฉาแล้ว ด้านหน้าเลยตี เอ้ยตึกนี้เว้ยตึกนี้เว้ยตึกอาถรรพ์นะเว้ยตึกนั้น
เฮ้ยมันลงซ้ายว่ะ
เฮ้ยเฮ้ย
เลยเลยเลย
เฮ้ยปีไฟตรงนี้ใครเอาบอก ด้านล่างด้านล่างมีคน
เฮ้ยเอาพี่ต้อมน่ะน่ะต้อมต้อม เออ
แม่งซ้ำไม่ได้
ยกซองเลย
ทำเอง
มันลงคนเดียวมั้งตรงนั้นอะ
ครับ จ้ะอยู่ไหนอยู่ไหน กี่ขีดกี่ขีดนับก่อนมอต้าลงตอนนี้
เอ้าไปไหนแล้ววะ
ประมาณร้อยห้าสิบเนาะ <laughs> ไอพี่เองพี่เองมาเลยมาเลย
อ่ะ
มาให้หน่อย
เฮ้ย
โอ้โห
สวยได้หนึ่งคิวเว้ยแต้มแล้วเอ้า opposing team สามแต้มแล้วเหรอพี่
เฮ้ยตรงนี้
เฮ้ย mark หน่อย mark เขียวปะ
เกือบ
mark เขียวนะ
นี่ใช่ใช่ไม่เอาเขียวนี้พี่แม่งยิงไปสามนัดไม่ตายไอ้ที่สี่โอ้ my god
เอ้ยเอาว่ะ
เฮ้ยโดนเว้ยตรงไหนโดนอ่ะ
เฮ้ย
สองตัวเลยอ่ะ
เออไอ้เหี้ย
อุ้ย
<laughs>
โดนอะไรอ่ะ
เดี๋ยวติดต้นไม้
โอ้พี่หำ
เฮ้ยตรงไหนโดนอ่ะเมื่อกี้โดนได้ไงวะเฮ้ยครั้งแรก
น่าจะโดนตรงม้าเขียว
อ๋อ
เอ๊ะมันยิงปืนเหรอ
เชี่ยครั้งแรกว่ะเฮ้ยเอาว่ะครั้งแรกก็โดนแล้วไปแล้วมีแชมป์ มาแล้วเว้ย
เฮ้ย
ให้เก็บกระสุนเขียวไปหมดเลยนี่
เองเอง นั่นน่ะดิเนี่ยพี่มีแค่เนี้ย
ตรงนี้มีตรงนี้มีแถวที่ชุบมี
โอ้โหกระสุนเขียวโคตรเยอะ
เฮ้ย
แถวแถวม้าเขียวพี่
เดี๋ยวเดี๋ยวขอปีนเป็นนินจาไป โอ้ยช่างแม่งเลยเหี้ยตก
เฮ้ยแม่งมาเต็มเลย
เฮ้ย
โอ้ยโอ้โหแม่งสองตัวไม่ตายวะ
อยู่ไหนอะพี่กิน
ตรงม้าเขียวม้าเขียว
เดี๋ยวแล้วเว้ย
เฮ้ย
เดี๋ยวนี่
นี่แม่งโดน
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
เพื่อนแม่งกระโดดออกไปช่วยยิงพอดีเลย
นี่ไงนี่ไงมา
จริง
ใช่ใช่
ดิยาฮู
แม่งเลยเอาแม่งเลย
เฮ้ยเพิ่งเคยยิงมอต้าโดนไงเฮียคึกเลยตอนเนี้ยอยู่ไหนวะเนี่ย
มันเหลือกี่ตัวนะ
ไม่รู้ว่าพี่ยิงน็อกไป
จะเหลือสามตัว
ปึ๊บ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 
เพราะเพราะไอคิวหรือใครไม่รู้ยิงได้ตัวหนึ่ง
หมดปะ
ตัวที่พี่
ไม่
อันนี้ซ้ำหรืออะไร
มันแค่ดาวอ่ะ
เฮ้ยนั่นไงอยู่ตรงนั้น
นั่นน่ะเห็น
เฮ้ยเจอละ นี่ความแพงนี่
เอ้าสองตัวสิอย่างนั้นอ่ะ
ใช่ใช่สองตัวตัวละสอง
โอ้ ขอโทษครับ ปี เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยมันอยู่เนี่ย มันอยู่ชิดพี่ เฮ้ย เฮ้ยติดบันไดเอ้ย
ยิงโดนอยู่แต่ว่าเออเจ็บอยู่อะ
พี่ไหน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหน้าพี่เลย นี่นี่ช้างช้าง
แถวนั้นมั้งแถวนั้นมั้ง
ช้างช้าง ช้างเลย
อุ้ย
แต่ได้อยู่ปะ
ตรงนี้ตัวนึงน้ำเงินตัวหนึ่งน้ำเงินตัวหนึ่ง
แต่ได้นะพี่บอกว่ามันมายัง
สองตัวอยู่ตรงนั้น เฮ้ย
มันวิ่งเหรอฉีกขวาไป ขวาแล้ว ขวานู่นเลย
โอ้ไปแล้วนึง
เอ๊ะ เฮ้ยเฮ้ยจะแตะเสร็จแล้ว
วิ่งอยู่วิ่งอยู่ตัวหนึ่ง
มันมาด้านหน้าเนี่ยสองตัวแล้ว
ตอมมาคุยตอม
ต้องมาแล้วโอ้ยมันอยู่ฝั่งนี้สองตัวเลย
คุยแล้ว
ใช่
ตอมมาตอมมา
กูดูอยู่กูดูอยู่
เว้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ตรงนี้ตัวหนึ่ง
อะไร เฮ้ยชิบหายพี่กีนล่วงแล้ว
ไม่มีระเบิดอะถ้ามีระเบิดนะ
ไม่เสียงมันชิดเลยฮะ มันขึ้นมาข้างบนไม่ได้ใช่ไหม
ใช่
เว้นแต่ต้องปีนค่อยๆปีน
ตรงไหน
ตรงเนี้ย
ตรงมาร์คส้มอะเดินขึ้นได้ แต่หน้ากูมีตัวหนึ่ง เงียบเลย เหมือนรออะไรอยู่ไม่รู้
มันมีสองตัววิ่งมา ผมล้มที่หนึ่ง
อืม พี่กำลังดูอยู่มันอยู่ไหน
มันวิ่งลงแล้วมันวิ่งลงแล้วพี่มันวิ่งลงแล้วพี่
เองล้ม เฮ้ย เอ้ย
ศพยูจีมีอะไรมั่งวะอยากได้ยาวอ่ะ
วิ่งไปทางไหนอ่ะ
มันวิ่งลงมาวิ่งลงมาแต่ไม่รู้อยู่ไหน
อยู่ใต้ตีนระวังนะระวังต้องอยู่ใต้ตีนมันห้องกลาง ห้องด้านล่างอะห้องตรงกลาง เจ็บ อยู่ตรงซอกตรงกลางเลย
เฮ้ยมีเสียงตีนจากที่อื่นด้วยพี่
มาพี่สามสองหนึ่ง
เสียงมันเหมือนอยู่แถวผมเนี่ยแหละใต้เหมือนอยู่ใต้ตีนผมเลย
ใช่ใช่ ตายเฮ้ยระเบิดใครวะ
ผมเองผม
หมดยังวะ
หมดละ โอ้
เอาสองตัวเลยเหรอ
ใช่ เฮ้ย
วิยัง
คุณตี้ มีรถมาอีก
ไปตรงตรงเนินตรงเนินตรงเนิน
มีรถมาจอดอีก
ตรงเนินเนินที่มันวิ่งวิ่งวิ่งกันไปอ่ะ
เดี๋ยวแล้วเดี๋ยวแล้วมันนึงมันนึง
วิ่งกันเต็มเลย
ผมดักอยู่เฮ้ยมันวิ่งเข้าไปแล้วพี่ โอ้โหไอ้
เฮ้ย
ไม่รู้เหลือกี่ตัว ดาวสองว่ะ อุ้ย
ยายายา ยาพี่ยา เฮ้ย
มันเข้ามาในห้องนี้ครับพี่ อ๋อไม่เข้าไม่เข้า
เฮ้ยไม่ดาววะ เฮ้ยยิงนัดเดียวดาวแล้วเนี่ย
วิ่งไปแล้ววิ่งไปแล้วพี่วิ่งไปแล้ว เฮ้ยมีอีกเหรอ
เยอะเลย เฮ้ย เข้าไป เฉย นิ่งๆวะ
เฮ้ยตรงนี้เลยเหรอ
เนียน ตรงนี้เลยเนียน
มียาไหม <chuckles>
มี เชี่ยจังวะ เอ้า
เฮ้ย
มันไปยิงกันตรงไหนวะเนี่ย
อะไรวะ
มันเหมือนจะถอยไป
หลังคานี่ปีนได้
เหมือนอยู่บ้านเล็กปะ
เออ
ฝั่งนู้นอะ น่าจะใช่
ใช่อยู่บ้านเล็กมันอยู่ตรงซอกเนี่ยซอกตัว L เนี่ย
มีทางเดินนะ ทางเดินแต่เนี่ย
ก็ยังปาระเบิดกันอยู่เลย อ๋อผมเห็นแล้วมันอยู่ข้างนอกพี่มันอยู่ข้างนอก
อยู่ข้างนอก ตรงศพยูจิน
แต่ผม mark ไม่ได้อะเออตรงศพยูจีน
หลังหินเออหลังหิน
น้ำเงินน้ำเงิน
น่าจะยิงกันอยู่ในบ้านนี้แหละ
เฮ้ยอื้อฮือนึกว่าระเบิดปาแฟลชมามันรู้
เฮ้ยตอมกำลังโดนพี่
มันชาร์จต้องตอมเหรอ
ยังยังมันแค่แฟลชมาเฉย
น่าจะอยู่หลังหิน
smoke มาด้วย
mark ไหนดิเฮ้ยเอา mark ออกให้หน่อยดิเคลียร์
มา
mark ไหนอย
ฟ้ามาฟ้า
เฮ้ย smoke ชุบเหรอ
เคลียร์ mark หน่อยดิ
เฮ้ยอยู่หน้าผมอยู่หน้าผมอยู่หน้าผมแป๊บนึงนะอยู่หน้าผมเลย
อ่ะ
ไม่โผล่มาแต่
ไอ้บังเกอร์นั่นปะ
หน้าหน้าตอมเลยชิดมากชิดมากชิดหน้าตอมเลยหลัง
เนี่ยหลังๆเนี้ยหลังเนี้ยหลังเนี้ย
ตายแล้วตาย
ตายวะ
ตาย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 
โอ้
ตายตาย
ยว้าวว้าโอ้ยเยอะเหรอหรอ
<laughs> ลองมีอีกนะ
โอ้โห
อ้าวไม่ใช่ชิปเพื่อนเรานี่หว่าสาแบบ
ชิดกูอยู่ในบ้านตอม
เอ้าอ๋อเมื่อกี้จะวิ่งไปหาศพอยู่จินนึกว่าตรงนี้ศพอยู่จิน
ไหนวะชั้นบนเหรอหรือตรงไหนตรงนี้เหรอ
อยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่างที่มึงแอบอ่ะ
ศพอยู่กิน
บ้านเป็นรูอ่ะ
อยู่กินฟื้นขึ้นมาเอ็นต่อ
นี่พี่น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 ี่
มีสมองไม่มีอ่ะ
นี่เต็มเลยเนี่ยสโลปศมาหาในศพอะ
ไม่มีสมองสมองละปุ้มหัวแตก
ไม่ใส่
เฮ้ยเพิ่งเคยยิงมอต้าล้มว่ะแต่ไม่น็อกว่ะโอ้ยไม่รักไม่ว่า
เนี่ยมีสไอเก็บเสียงสไน
เออเดี๋ยวพี่มีว่ะ เฮ้ย
เอาอะไรไหมคิว
อยากได้ปากฉลาม เดี๋ยว
ปากหลามเหรอ ยูจีหน่อยเอาอะไรไหมเนี่ย
เนี่ยมีอยู่
เอาแชมป์
มีนี่ให้อยู่
อ่ะเอาแม็กเทพไปเผื่ออุ้ย
เอาแชมป์เอาแชมป์
เอ้ยเคยเจอท้ายใหญ่ไหมพี่รู้สึกว่าไอ้ท้ายนี้แม่งแบบ ทำให้พี่ยิงแบบหลอนๆเป็นเป็น
ผมใส่อยู่อะเด
ดีเป็นกุ้งเลย ไม่เป็นไรเดี๋ยวเอายากระปุกไปเผื่อ เพิ่มเพิ่ม
เอ้ยโดนไหนดี อยู่ที่
ว่า
อ่ะอันนี้ไปด้วยอ่ะ แต่ไม่มีสโมกเลยเหรอพี่
แต่พี่มีอยู่ให้อยู่สามอันเพราะว่าพี่ใช้ปืนตะบงเข้าไปเลย
เหมือนผม
เอาไปสองอัน
ครับ แต่เตอร์ เฮ้ยบังเกอร์
พี่
อ่ะบังเกอร์เหรอ
โอ้ยรถรถรถ
บังเกอร์เหรอ เฮ้ยทิ้งก่อนแล้วกันบังเกอร์
ที่โดนไหมเนี่ย
เฮ้ยโอ้โหนี่เต็มเลยเนี่ย นี่ไงสโมยอันหนึ่งเก็บอะ งกงก
บนจะมีคนบอกว่าวะ หรือว่าลงข้างล่างดี
เฮ้ยเนี่ยปืนสโมกเก็บไปเผื่อแล้วกันเดี๋ยวได้ใช้
เอ้ามันเก็บในรถนี้ไม่ได้หรอวะ จริงเดี๋ยวก่อน
ไม่ได้
จริงเดี๋ยว โอ้พวกเรา pro player
ไปเผื่อมันไม่รอดอะ
เมื่อกี้พี่แบบว่าคือมันดีไปไหนเมื่อกี้ มันใส่ท้ายนั่นไงไม่ได้ท้ายใหญ่ แบบว่าพูดแต่ว่า เฮ้ยรถตะแคง
ไม่ค่อยคุ้นชินไง
เฮ้ยแต่รถมันขับแว้นดีว่ะ อุ้ยอย่างแรงวง เกือบขีด
เมาเมาเมา อ่ะ ปากหลามกับแม็กเทพอย่างละสอง
หู หูฝั่งซ้ายนี่ผมไม่ได้ยินเลย
เอานี่เอาไป แล้วก็อันนี้ด้วย
เออแล้วก็นี่ด้วยอันนี้อันนี้ไป
แล้วอันนี้ด้วย
อันนี้
อ่า
อันนี้อ่ะ
อืม
เอาอะไรอีกอะอ่ะอันนี้อันนี้
มียานยังอ่ะ
อ่ะ เออ
ระเบิดอ่ะ ให้เอาระเบิด
เอาสโมกไปอ่ะสโมกอันนี้อ่ะ
เอาระเบิดไป
อ่าฮะ
เรียกของตรงนี้เลยเหรอ
ไปไปไป
ไอ้อะไรเงี้ยเลย
มีรถเลยวะเนี่ย
เอาไปไหนกันดีอ่ะ
อ๋อ
วิ่งดีกว่า <laughs>
พี่ไปไหนอ่ะ
ซ้ายขวา ไม่ว่าสะพานไหม
ข้ามเกาะ
ต้องข้ามอ่ะ
ข้ามเกาะเลย
เออนั่นดิเฮ้ยหนึ่งนาทีได้อยู่ข้ามอ่ะทัน
อ๋อ โหชิลเลยหนึ่งนาทีอะ
เฮ้ย โอ้ตรงนี้มีรั้วไม้ที่แบบดรอป
ต้องบนที่
นี่
ฮะ
เฮ้ยนี่มีกระสุนเขียวอ่ะ
อ๋อ ผมมีอยู่มันเยอะอยู่
ไอ้ พี่จิน เดี๋ยววงบีบแรงนะ วิ่งไม่ทันนะเว้ยข้ามน้ำไม่ทันนะ
ได้
กระสุนกระสุนเขียว ยาพังยาพันเนี่ยตรงนี้เต็มเลย
นี่จ้า ไปแล้ว
ยานี่ก็มี
เจ๋งเลย
หนึ่งนาทีไม่รู้
เอา เอาไป ยา
เฮ้ยศัตรูได้สิบสองแล้วอ่ะ
เฮ้ย
โอ้โห
ไม่เอาว่ะไม่เอา
เยอะจังวะ
เอาดี
ว่ะ มาดิวะ
ตึงนะเนี่ย
เออ เรายอมที่ไหนล่ะ เผื่อหรือว่ามันตายแล้วตายหรือยังวะเนี่ย
อ๋อ
ไม่ใช่ไรตี้ที่เรายิงเมื่อกี้ไง
ยังยัง เมื่อกี้ยังสิบเอ็ดอยู่เลย
ลง มีคนลงบนเขา
อ๋อ เฮ้ยใครยิง
ไหนละ
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยนี่ไงไง ยิงเร็วนั่นน่ะนั่นน่ะมันยืนนิ่งอ่ะมันยืนนิ่งอ่ะ สวย เออมัน
เฮ้ยมีคนวิ่ง
ตรงไหน mark หน่อยพี่ว่ายน้ำไปแล้ว
หน้า
มาเงินมาเงิน
พี่ข้างหน้าพี่หน้าพี่
หน้าเลยใช่ไหม
มาเขียวมันข้างบนแล้ว
ดาวดาว
ล้มยังดาวเหรอ
ลงแล้ว
อีกรอบตรงไหนอีก
ไม่เห็นที่เหลือไม่เห็นไม่รู้
น่าอยู่ในบ้านอ่ะ
ดาวตายหมดเว้ย
พี่ว่าไม่น่าอยู่ในบ้านแล้ว
เออ มันดาวอยู่นะ
ไอตัวดาวตัวแรกยังอ่ะ
เออพี่ว่าน่าจะอยู่ในบ้านเนี่ย วิของของของลืมเลยเนี่ยระบงระเบิดสโมกเสาสาม กระสุนเนี่ย เฮ้ยเนี่ยอยู่ในบ้านจริงด้วย
เฮ้ยนั่นไง ขอสโมกหน่อย
พี่จะชาร์จมัน ไอ้เชี่ยเฮ้ย
เฮ้ย
ตีมันขึ้นอีกแล้วน่ะ
อืมปา
ไอ้เชี่ยน่ะดากูนอฟเปล่า
นี่นี่แถวนี้แถวนี้
เฮ้ย มีคนโดดล้มลงมาตรงนู้นนะพี่ ไอ้ตรงใต้เขานั่นน่ะ
บนเขาก็มีนะตอนแรก
เออนะพี่ โดบก่อน
เนี่ยบ้านหน้าพี่เนี่ยเฮ้ยเจอแล้ว กิลลี่กิลลี่กิลลี่ชุดเต็มชุดเต็ม หน้าพี่เลย กิลลี่กิลลี่
ระเบิดบ้านได้นะ
พี่ระเบิดอยู่ ระเบิดแม่งพังหมดอะ หมอบยิงตีนมาได้
ตัวเดียวเหรอ
หมอบยิงตีน
อยู่ในบ้าน
ที่อยู่บ้านเหรอ
อยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่าง อยู่ข้างล่างอ่ะไม่ได้อยู่ในบ้านอ่ะ ไม่ได้อยู่ในบ้าน ลองเลย
เอออยู่อยู่นอกอยู่นอก
ไม่มีเลย มี
เต็ม
ไปกันเถอะไปกันเถอะพี่
ล้มล้มล้มว้าว อ่ะ
เต็มเต็มเลย
วงวงวง เข้าวงก่อนตายห้าแล้ว เรากำลังชิงแชมป์
มันเห็นอยู่เลย
เฮ้ยมอไซค์
เรากำลังชิงแชมป์กับตีนั้นอยู่โอ้ เอาชาร์จเลยชาร์จเลยต้องชาร์จมาแล้ว
สิบหกเลยเหรอวะ เฮ้ย
เฮ้ยซ้าย
ซ้าย
อยู่ไหน mark หน่อย
อุ้ยอุ้ย
หมอบด้วยหมอบปะ
น่าจะเหมาะตรง
ไม่หมอบไม่หมอบ
หลังต้นไม้หลังต้นไม้หลังต้นไม้
ล้ม
สโมกชุบได้
แค่ดาวนะแค่ดาวแค่ดาว
เฮ้ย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 แรงแรงกูกูดาวแรงกูดาวแรง
เฮ้ยเจอละมันง้างระเบิดมา
ระวังขวานะตรงเนี้ย
แต่
ระวังมันวิ่งมา
เอ๊ะ ต้องรีบลุกอ่ะรีบลุกเลย เราเราเราเอ้ยเราเราเราดักวงหมดเลยนี่หว่าเฮ้ย
เต็มเลยตรงนี้
ข้างหลัง เราดักวงหมดเราดักหมด ตำแหน่งเราแจ่มสุดแล้ว
นะนะ
เราดักเอาแชมป์เลย อุ้ย
อุ้ย
เชี่ยคมด้วย
สมองไม่มีแล้ว
นี่
สโมกหน่อยคิว วิ่งเข้าบ้านเหรอ
สโมกชุบได้อยู่
ไม่มีสโมก ไม่มีสโมกมีอยู่นี่หว่า
ตรงพี่มีสโมกเนี่ยมาเต็มเลยพี่ทิ้งให้ละหนึ่งอัน
กูสโมกแล้วกูสโมกแล้ว เฮ้ยวิ่งอยู่จีนมันวิ่งมันวิ่ง โดน ไหน
เร็วๆแต่ได้
เจนเจน
โอ้ยแรงแรงแรง วงมาวงมาวงมา
อุ้ยมันยี่โอ้โหมันยี่สิบเอ็ดพี่
ได้ไอตี้ที่เรายิงอยู่เนี่ยเรายิงแชมป์ถ้าเราได้แชมป์ก็คือชนะเลย
ชิม
ไม่ใช่มันตายไปแล้วเหรอ
เสีย ไม่รู้
มันเลยนับคะแนนรวม
เออน่าจะ ไว้ อยู่บ้านไหน
เนี่ยบ้านเดียวพี่อ่า
บ้านนู่นเหรอ
ในบ้านเดียว
เหลือแค่สองตัวเองนี่
เฮ้ยมันเหลือเออเหลือสองตัวเอาดิ
เจ็บเจ็บเจ็บ เจ็บหนักหลังบ้าน เฮ้ยเสียงใครยิง
cover มีระเบิดป่ะยัดหน่อย
แต่ไม่มีแล้ว
ล้ม
อีกตัวเดียว
ยิงทะลุสโมกเลยโอ้
อยู่ในบ้านเนาะ
น่าจะในบ้านอ่ะ
ในบ้านไม่มีอยู่ในสโมกในสโมก
เฮ้ย
โตจังเลย
ในบ้าน
เอ๊ะ
สวย จ้าเว้ย
ไอ้เหี้ยพี่ยิงพี่ยิงสุ่มเข้าสโมกเลยหลังบ้านอ่ะ